พี่ชายแตงโมนิดาเคลื่อนไหวแบบนี้หลังทัวร์ลงแอนนาไม่หยุด จากที่แอนนาได้ไลฟ์กับโมอามีนาและฮิปโป แก๊งเพื่อนที่ต่อสู้เพื่อแตงโม โดยบางช่วงบางตอนมีการพูดออกมาว่า ตอนเห็นสภาพศพของแตงโมในตอนแรก เหมือนคนหลับไป ไม่ใช่สภาพอย่างที่มีหลุดว่อนโซเชียล งานนี้ทำเอาชาวเน็ตงงหนักมาก ว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ และล่าสุด พี่ชายแตงโมอย่างต่อยดายศก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วว่า เป็นกำลังใจให้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทัวร์ลงหนัก แอนนาก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวทันที ว่าเจอที่ท่าน้ำยังไม่เห็นหน้าแตงโม มาเห็นอีกทีที่นิติเวช ตอนนั้นร่างของแตงโมยังไม่โดนอากาศ ไม่เหมือนเดิม ที่ผ่านมาเราติดตามคดีของแตงโมตลอด จนเจอภาพภาพหนึ่งที่มีคนส่งให้ดู ว่าสภาพตอนแรกเป็นยังไง คือหลับตาแต่ร่างกายบวมเล็กน้อย เมื่อวานที่ไลฟ์สดอยากให้คนที่จับตาเรื่องคดีถ้าไม่พูดจะมีประเด็นวันนี้ไหม แต่บางอย่างไม่พูดเพราะตำรวจยังไม่สรุปคดี ตอนนี้เราสงสัยก็เลยพูด เราไม่ได้เข้าข้างสี่คนบนเรือ จะฟ้องกันอยู่แล้ว ที่ทำคือการทวงความยุติธรรม ย้ำไม่ได้หาแสงจากข่าวแตงโม อยากให้ดูที่เจตนาพูดตรงๆ ตอนนี้ทุกคนที่ออกมาพูดเกี่ยวกับคดีอยู่ในอันตรายหมด ไม่มีใครอยากเอาชีวิตมาเสี่ยง พวกตนก็ไม่กลัว เพราะถ้ากลัวก็คงไม่พูดตั้งแต่แรก เรื่องแผลได้ถามนิติเวชเหมือนที่ทุกคนสงสัย แต่คำตอบที่ได้ก็คือ แตงโมผิวขาวขึ้นมาจากน้ำก็เลยไม่เห็นแผล แต่เวลาผ่านไป ร่างกายมันเปลี่ยนสีทำให้บาดแผลชัดขึ้น ทำให้พวกตนมีคำถามเรื่องบาดแผล เรื่องที่บอกว่าครั้งแรกจำไม่ได้ จนเห็นรอยสัก รับว่าจำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าร่างกายผ่านไปนาน พวกเราเห็นร่างแตงโมตอนจะมืดแล้ว เลยทำให้จำแตงโมไม่ได้ เรื่องสรุปสำนวนคดี พวกเราไม่มีใครโอเค แต่จะให้พูดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมเราพูดไม่ได้ เรื่องมือกำทรายพวกเราก็ไม่เห็น พร้อมทิ้งท้ายแบบไม่กลัวทัวร์ลงว่า ทำไมคนจมน้ำสามวันร่างกายไม่บวมไม่อืด เราสงสัยว่าน้ำเชี่ยว แต่ทำไมเจอร่างแตงโมที่เดิม ทัวร์จะลง ตำรวจจะลงก็ช่างมัน คือถ้าคนได้เห็นรูปจะเห็นว่าเหมือนคนนอนหลับร่างกายบวมน้ำเล็กน้อย ขาเรียวสวยไม่บวมไม่อืด เป็นไปได้ตามที่เราเห็น มันเป็นไปได้ที่ไหนเราแปลกใจ แต่เราไม่พูดตรงๆ เพราะการพูดบางอย่างมันมีผลกระทบต่อเราและเราก็เซฟตัวเองไม่ให้โดนฟ้องด้วย